ขอ jimmysea หน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงโครงสร้างใบหน้าของคู่นี้ค่ะ jimmysea ซึ่งตอนนี้กำลังมีซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพ หรือว่า My Magic Prophecy มาเริ่มที่น้องจิมมี่ก่อนเลยค่ะ น้องจิมมี่มีใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ตำแหน่งที่คิดว่าโดดเด่นของน้องจิมมี่ก็คือชั้นตา ด้านขวาจะมีชั้นตาที่ชัดกว่าด้านซ้ายค่ะ เวลาถ่ายรูปออกมาคิดว่าจุดเนี้ยทำให้เขาดูมีเสน่ห์มากๆค่ะ ริมฝีปากขอบปากจะไม่ได้ชัดมากค่ะ จะมีเนื้อพอๆกันทั้งบนและล่าง น้องจิมมี่เป็นคนที่มีแก้ม แล้วก็จะมีกระดูกกรามที่ชัดค่ะ มาที่น้องซีกัน น้องซีเป็นคนที่มีชั้นตาสองชั้น ชั้นตามีความแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ ทรงจมูกโด่งตรงค่ะ แล้วก็มี hump ริมฝีปากด้านบนค่ะ จะมีความบาง ส่วนด้านล่างนะคะ จะมี volume ค่ะ ภาพนิ่งนะคะ น้องซีเป็นคนที่เท่มากๆ แต่เวลายิ้มเท่านั้นนะคะ กลายเป็นยิ้มที่หวานและดูน่ารักมากๆเลยค่ะ และตอนนี้ jimmysea กำลังมีผลงานเรื่องทำนายทายทัพ เรื่องนี้ก็เป็นผู้สร้างเดียวกับมาตาลดาค่ะ จะบอกว่าเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็feel good มากๆค่ะ คลิปหน้าอยากให้พูดถึงใครยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กัน